สงสัยไหมทำไมบางคนแทบไม่เคยติดโควิดเลย แต่บางคนติดแต่เชื้อแบคทีเรียที่คอซ้ำๆเพราะวันก่อนนะครับมีคุณแม่คนหนึ่งอ่ะมาถามหมอเรื่องคำถามนี้เลยน่าสนใจมากๆเลยเขาบอกว่าทำไมหนูถึงไม่ค่อยติดโควิดเลยจากทอนซิลอักเสบจากเชื้อแบคทีเรียกินยาฆ่าเชื้อทีนึงนานมากเป็นหลายๆสัปดาห์เลยแล้วก็เจ็บคอหนักมากตอนที่ช่วงโควิดระบาดเขาบอกว่าก็อยู่บ้านนะแต่สามีเขาเนี่ยติดโควิดหลายรอบมากๆเลยเขาเนี่ยก็นอนอยู่กับสามีเขาเนี่ยแต่แทบไม่ติดโควิดเลยติดอยู่แค่ครั้งเดียวเองมันมีสาเหตุอะไรหรือเปล่าที่ทำให้เขาเนี่ยติดเชื้อแบคทีเรียไม่ค่อยจะติดเชื้อไวรัสเลยคำถามเนี้ยคือฟังดูแล้วเหมือนจะเป็นคำถามเล็กๆใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วมันมีกลไกเชิงลึกอยู่ภายใต้เรื่องนี้นะครับร่างกายของเราเนี่ยมันมีภูมิคุ้มกันอยู่สองทีมนะครับทีม T เขาเรียกว่า T cell ส่วนทีม B เรียกว่า B cell ทั้งสองตัวนี้ทำงานแตกต่างกันแต่ว่าจริงๆเราต้องทำงานประสานกันต่อสู้กับเชื้อโรคที่เข้ามาบุกร่างกายของเรา T cell เนี่ยหน้าที่หลักๆของเขาคือป้องกันพวกไวรัส T cell ทำหน้าที่หลักในการสร้างแอนติบอดีจะมีหน้าที่โดยตรงในการต่อต้านพวกเชื้อแบคทีเรียกำเนิดของ T cell และ B cell เนี่ยคล้ายกันเพราะมันมาจากไขกระดูกแต่ว่า T cell เนี่ยจะถูกไปฝึกให้ชำนาญการอยู่ที่ต่อมไทมัสเพื่อเรียนรู้ว่าอะไรคือภัยที่จะเข้ามาในร่างกายของเราในขณะที่ B cell อ่ะจะไม่ได้ไปไหนจะถูกฝึกต่ออยู่ที่ทางไขกระดูกซึ่งจดจำไว้แล้วว่าเชื้ออะไรคืออะไรและจะทำหน้าที่ในการสร้างแอนติบอดีออกมาทำลายเชื้อเฉพาะจุดเมื่อเชื้อโรคเข้ามาในร่างกายของเรา T cell มักจะเป็นด่านหน้าที่คอยไปบอกเจ้า B cell เชื้อตัวนี้เข้ามานะนายจำได้ใช่ไหมว่าต้องฆ่ามันยังไงและ B cell ก็จะปล่อยแอนติบอดีออกมาทำลายเชื้อโรคแบบจำเพาะเจาะจง แต่ถ้าเป็นเชื้อที่แอบซ่อนอยู่ในเซลล์อย่างเช่นพวกไวรัสเนี่ย T cell จะทำหน้าที่ในการฆ่ามันเองโดยตรงครับ สั่งสารตัวหนึ่งออกมาที่ชื่อว่า cytotoxic T cell ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญมากๆนะครับ สังเกตง่ายคือคนที่ T cell ดีจะไม่ค่อยป่วยหนักฟื้นตัวเร็วแม้จะไม่เคยติดเชื้อมาก่อนในขณะที่คนที่ T cell ไม่ค่อยดีมักจะมีอาการอ่อนแรงหรือว่าไอนานๆหรือเรียกว่ามีอาการลองโควิดหลังจากที่หายโควิดนั่นเองนอกจากนี้แล้ว T cell ยังมีหน้าที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือทำหน้าที่ในการต้านเซลล์ที่ผิดปกติหรือเซลล์มะจุดๆๆโดยที่ T cell สามารถกำจัดเจ้าเซลล์ที่ผิดปกติหรือเซลล์มะจุดๆๆที่เริ่มกลายพันธุ์ได้ตั้งแต่ยังไม่ลามนั่นเองเพราะฉะนั้นนี่คือบทเรียนสั้นๆนะครับเห็นถึงความสำคัญว่าภูมิคุ้มกันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้ววันนี้คือแนวทางในการฟื้นฟูภูมิคุ้มกันของคุณให้ดีและทำได้ง่ายหนึ่งรู้จักการเติมพลังให้กับตัว T cell ตลอดเวลาผ่านอาหารเสริมเหล่านี้หนึ่งก็คือ เอ็น เอ ดี Plus นะครับผมสองก็คือ Zinc สามเลยคือ Coenzyme คิว เท็น สี่เลยคือวิตามิน ดี สองการเสริม B cell อาหารเสริมที่เสริมภูมิคุ้มกันให้กับเจ้า B cell ก็คือหนึ่งโอเมก้าสาม สอง ควอซิตินครับที่เคยบอกไปแล้วว่ามันช่วยในการป้องกันลองโควิดได้สามคือวิตามิน A และสี่เลยก็คือโปรไบโอติกครับสามเลยไอ้ตัวนี้สำคัญมากๆคุณต้องลดการอักเสบเรื้อรังในเซลล์คุณให้ได้การอักเสบเป็นตัวการสำคัญในการกดภูมิคุ้มกันของคุณและทำให้เจ้าเซลล์มาจุดๆๆแพร่กระจายได้ดีอาหารเสริมที่ลดการอักเสบได้นะครับจริงๆมีไม่กี่ตัวนะมีหนึ่งเคอร์คูมินสอง fish oil ที่พูดไปแล้วสาม อี จี ซี จี สี่ก็คือ เอ แอล เอ นะครับห้าก็ยังมี resveratrol ด้วยนะครับคุณรู้สึกว่าร่างกายไม่เหมือนเดิมอ่อนแอเจ็บป่วยง่ายติดเชื้อหายยากเป็นนานหรือสังเกตง่ายจากโควิดที่ผ่านมาคุณเป็นโควิดหลายรอบหรือเปล่าเพราะฉะนั้นการฟื้นฟูสุขภาพดูแลตัวเองให้นึกถึงระดับเซลล์นะครับได้เลยนะครับเรามีอาหารเสริมเรามีคอร์สสุขภาพและมีสาระดีๆที่พอจะพร้อมเสริมให้คุณเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่แข็งแรงทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจสงสัยอะไรทักถามมาได้เลยนะครับทีมผู้เชี่ยวชาญคอยให้ความดูแลคุณเหมือนคนในครอบครัวเลยนะครับ